สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักสภาพมือสองค่ะแอลค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกงพิมพ์ลายนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา แปดพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการนะคะขออนุญาตประมาณการนะลูกค้าจ๋าสามสิบสอง บาทนะคะ อ่ะลูกค้าจ๋ารายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วเราจะไปลุ้นหวยพร้อมๆกันนะลูกค้าจ๋าหมดในกระสอบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรนาทีทองคืนกำไรพ่อค้าแม่ค้านะลูกค้าจ๋าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันอีกแล้วสำหรับหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าราคา แปดพัน บาทตอนนี้ไม่ขายพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคเอาไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าในราคา หกพัน เท่านั้นซื้อกระสอบใหม่ก็ได้ซื้อกระสอบนี้ก็ได้นะลูกค้าจ๋าจากต้นทุนชิ้นหนึ่งสามสิบสอง บาทลดเหลือประมาณการ ยี่สิบสี่ บาทยั่วๆค่ะ
อ่าคุ้มคุ้มยั่วๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ตัวนี้เป็นงานกางเกงพิมพ์ลายนะคะ ต้นทุนถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ ลูกค้าค่ะจาก สามสิบสอง บาทนะคะ เหลือ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆนะคะเป็นหมวดกางเกงพิมพ์ลายลายเล็กลายน้อยลายตั้งลายนอนลายจงลายจุดมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าสารพัดลายนั่นเองนะลูกค้าจ๋าส่วนมากจะเน้นเป็นผ้าซิวนะลูกค้าจ๋าหรือว่าเน้นเป็นรวมผ้าอาจจะมีเป็นคล้ายๆกับเนื้อผ้าเลยองค่ะมาบ้างก็นั่นเองลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าอย่ารอช้าอย่ารอช้าค่ะ
ค่ะ
แปดพัน ไม่ขาย แปดพัน ไม่ขายลูกค้าจ๋ากระสอบนี้กระสอบใหม่ก็ได้พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคค่ะ แปดพัน ไม่ขายขาย หกพัน เท่านั้น
ค่ะ
ไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีเป็นหมวดอื่นสามารถเช็คโปรโมชั่นเดือนกันยาได้เลยนะโปรคอดออกมาแล้วค่ะลูกค้าจ๋าโปรคอดมาใหม่ๆเลยก็ว่าได้นะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายหมวดนี้เอาหมวดอื่นก็ได้อ่าเป็นสมาชิกกับบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ สามารถซื้อสินค้านะคะ ในราคาโปรโมชั่นนะคะ เป็นตัวโมชั่น เป็นตัวโปรโมชั่นนะคะ ให้ครบ สองหมื่น บาทจะได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทด้วยนะคะ
อ่ะลายตั้งก็มาลายนอนก็มีลายจุดก็มีนะคะลูกค้าจ๋าสารพัดลายนั่นเองนะคะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋ายั่วมากค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายรายการเลยสำหรับโปรเดือนกันยายนนะคะลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าแบบนี้เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่แบบว่าไม่มีเวลาซักรีดด้วยค่ะลูกค้าจ๋าสะบัดสะบัดแล้วขึ้นไม้แขวนขายได้เลยเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายวัยรุ่นใส่ได้วัยทำงานใส่ดีนะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆใส่ได้ทุกวัยเลยก็ว่าได้สำหรับหมวดนี้เรื่องไซส์ของบ้านเราค่ะลูกค้าจ๋ามีแต่ไซส์
ค่ะ ใช่จ้ะ ค่ะ
S ไซส์ M นะคะนานๆทีอาจจะมี L ส่วนมากจะเน้นเป็นประมาณไซส์ M เป็นหลักนะลูกค้าจ๋าไซส์ M ของไซส์ของคนไทยทั่วๆไปนะคะ
ใช ได้แล้วค่ะและสำหรับเรื่องสีนะคะมีค้ามาเลยนะคะ ลูกค้าขาส่วนมากจะเน้นไปโทนที่สีเอ่อโทนสุภาพนะคะ ลูกค้าขาไม่ค่อยมีสีที่จัดจ้านนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะเอาง่ายๆเน้นทุกโทนสีนั่นเองนะลูกค้าจ๋าแดงเขียวส้มดำมีมาหมดนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆค่ะค้าหมานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องลายก็มีค่ะมานะคะ ลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นลายตรงลายจุดนะคะ อาจจะมีลายกราฟิกปนมานะคะ บางตัวอาจจะเป็นลายทางนะคะ ลูกค้าค่ะสามารถเลือกซื้อได้นะคะ ถ้าลูกค้าเลือก ถ้าลูกค้าชอบกระสอบนี้นะคะ สามารถ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลย หรือว่าลูกค้าท่านใดที่เป็นสายลุ้นนะคะ สามารถ ซี เอฟ เป็นกระสอบใหม่ไปเปิดลุ้นได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปลุ้นเองก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสินค้าเรามีพร้อมจะส่งนั่นเองนะคะลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคสามารถเช็คได้นะคะว่าเดือนนี้มีโปรแบบไหนบ้างยังไงนะคะสามารถทักหาพนักงานขายโดยตรงก็ได้หมวดนี้เป็นกางเกงพิมพ์ลายนะลูกค้าจ๋าพิมพ์ลายสารพัดลายมาเลยมีทุกลายค่ะลูกค้าจ๋ามีทุกลายจริงๆมีทุกโทนสีนะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่สีเข้มสีฉูดฉาดมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้ชอบ
ค่ะ
เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า แปดพัน ไม่ต้องโอนมานะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัค แปดพัน ไม่ต้องโอนค่ะลูกค้าจ๋าโอนยอด หกพัน บาทพอกระสอบนี้สำหรับสมาชิกบัค
ใช่จ้ะ
หกพัน บาทพอ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็คุณภาพเกรดเออันมีเอวยังเสียยางตายชำรุดอาจเจอบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะอย่างที่พี่แอลแจ้งนะคะ เรื่องความเสียหายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ขายเป็นงานผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ หรือขายเป็นงานผู้ชายผู้หญิงรวมกันนะคะ สามารถนำตัวนี้นะคะ ไปค้าไปเสิร์ฟที่ร้านได้เลยนะคะ
อ่ะลายตรงแบบนี้ก็มีค่ะลูกค้าจ๋าลายตรงก็มีลายจุดก็มาลายดอกก็มีนะคะลูกค้าจ๋ามีทุกลายนั่นเองนะคะลูกค้าจ๋าสารพัดลายนั่นเองแต่ว่าลายจริงลายจังค่ะลูกค้าจ๋าลายทุกตัวลายจริงๆลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเขาเน้นเป็นพิมพ์ลายนะลูกค้าจ๋าลายจริงๆลายทุกตัวนะลูกค้าจ๋าเน้นลายนะ
ใช่จ้ะ
พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เน้นเป็นสีพื้นๆไม่แนะนำเพราะกระสอบนี้เขาเน้นลายค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกโอกาสนะแล้วแต่อยากใส่แล้วแต่สะดวกด้วยนะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงหมวดอาพิมพ์ลายผู้หญิงนะคะ
ยูนิโคจ้า ใช่แล้วค่ะ สามารถใส่ได้ทุกวัยเลยนะคะ ลูกค้าค่ะตั้งแต่เด็กจนถึงวัยทำงานนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ ใส่ได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะเรื่องไซส์ก็จะมีคลาคลามาเลยนะคะ ลูกค้าค่ะเป็น S M L X L นะคะ บางตัวจะเป็นเอวยางยืดนะคะ ลูกค้าค่ะ
อ่ะส่วนมากไซส์ก็ประมาณอ่ะที่เราเจอนะคะลูกค้าจ๋าก็ประมาณอ่ะไซส์ M เป็นหลักนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะไซส์ของคนไทยทั่วๆไปนะคะอ่ะเป็นสไตล์แนววินเทจแบบนี้มีมานะคะลูกค้าจ๋าลายจงลายจุดมีมานะคะวินเทจแต่ละท่านไม่เหมือนกันอ่ะบางตัวจะเป็นผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่บางท่านเรียกว่าคนแก่อ่ะอาจจะมีปนเลยลูกค้าจ๋าวัยรุ่นก็ใส่ได้นะลูกค้าจ๋าผู้ใหญ่ก็ใส่ดีนะคะลายดอกสไตล์แบบนี้ก็มีค้ามานะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้เล่นหมวดนี้เรามีเป็นหมวดอื่นนะอ่าเรามีเป็นเดรสยีนก็มีนะลูกค้าจ๋าเรามีเป็นเสื้อแฟชั่นรวมก็มานะคะเกือบสิบรายการนะคะลูกค้าจะเลือกซื้อได้นะคะ
ตัวนี้เป็นจี ยู นะคะปลายห้อย ใช่ค่ะ ได้แล้วพี่แอลเป็น จี ยู นะคะ
อ่ามีลูกค้า ซี เอฟ นะคะ กระสอบรีวิวนี้นะคะ
อ่ะมีลูกค้า ซี เอฟ นะคะกระสอบรีวิวต่อมือ อ่าขอบพระคุณลูกค้าที่ ซี เอฟ ไปนะคะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดกางเกงพิมพ์ลายนะคะผู้หญิงนั่นเองลูกค้าจ๋าลูกค้าที่
ค่ะ
ซี เอฟ เข้ามานะลูกค้าจ๋าสินค้าตอนนี้สต็อกมีจำนวนจำกัดนะลูกค้าจ๋ายังพอมีนะแต่ว่าเหลือไม่เยอะสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
สามารถซื้อเพิ่มเติมได้เลยเพราะว่าสินค้าโปรโมชั่นของเราคลอดวันนี้วันแรกลูกค้าจะบอกว่ารอซื้อสิ้นเดือนกันยาก็ได้ไม่ใช่นะลูกค้าจ๋าไม่ใช่นะโปรของเราค่ะลูกค้าจ๋ามีจำนวนจำกัดลูกค้าบางท่านค่ะโปรคลอดปุ๊บซื้อเก็บไว้เยอะมากนะลูกค้าจ๋าแนะนำให้ซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้นะลูกค้าจ๋าเพื่อจะไม่ได้พลาดอ่ะโปรราคาพิเศษคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเรานะคะ
อ่าใช่แล้วค่ะตัวนี้คุ้มๆยั่วๆเลยนะคะลูกค้าค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถ ซี เอฟ เป็นกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ
อ่ะลายดอกแบบนี้ก็มีค่ะลายดอกแบบนี้ก็มาลายจุดก็มีนะลูกค้าจ๋าลายตั้งลายนอนลายตะแคงก็มานะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆเอาง่ายๆสารพัดลายนั่นเองนะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้สารพัดลายนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะลายดอกไม้ก็มีนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ค่ะ ดอกเล็กดอกใหญ่มีมานะคะลูกค้าค่ะตัวนี้สุดคุ้มเลยต้นทุนแค่ ยี่สิบสี่ บาทนะคะลูกค้าสามารถนำไปขายได้ตัวละร้อยนะคะ ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบนะคะแล้วแต่กลุ่มตลาดของลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะยั่วๆนะคะลูกค้าจ๋ายั่วๆนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าอย่ารอช้าค่ะโปรสุดคุ้มแบบนี้ทางบริษัทบัคค่ะลูกค้าจะคืนกำไรพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะลูกค้าจ๋าไม่เพื่อจะไม่ได้พลาดโปรดีๆนะเมื่อเช้าเรามีแบบเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าจ๋าไม่ได้พลาด
ใช่แล้วค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคก็จะไม่ได้พลาดโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษด้วยนะคะ อ่ะอันนี้เราประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับโมนี้เป็นกางเกงพิมพ์ลายนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา แปดพัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะขออนุญาตประมาณการนะลูกค้าจ๋าสามสิบสอง บาทค่ะ ตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีโปรโมชั่นโปรนาทีทองคืนกำไรลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัค แปดพัน ไม่ขายค่ะลูกค้าจ๋าขาย หกพัน เท่านั้นลดต่อกระสอบไปเลย สองพัน บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่งสามสิบสอง บาทค่ะลูกค้าจ๋าสามสิบสอง บาทลดเหลือประมาณการ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บาทเกรด เอ ยั่วๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะบัคของเราเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ